ค่ะสวัสดีกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ พอเข้าใจเรื่องโจทย์ปัญหาการหารกันบ้างไหมคะ ค่ะ ในวันนี้เราก็ยังจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการหารในลักษณะของการเขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เรามาดูการแก้โจทย์ปัญหาการหารอีกครั้งนะคะ ข้อ 1 แม่ค้ามีแตงโม 40 ผล จัดใส่เข่ง เข่งละ 8 ผล จะได้กี่เข่งใช่ไหมคะ เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยใช่ไหมคะ 40 หาร 8 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมเราก็มาดูเลยค่ะว่า 8 คูณอะไรได้ 40 8 0 0 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 ใช่ไหมคะคำตอบคือจะได้กี่เข่งคะเด็กจะได้ 5 เข่งค่ะ เข้าใจไหมคะ มาดูตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ อันที่ 2 มินมีมะม่วง 42 ผล จัดใส่ถุง ถุงละ 7 ผล จะได้กี่ถุงใช่ไหมคะ เราก็เขียนประโยคสัญลักษณ์เลยค่ะ ก็คือ 42 หาร 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เหมือนเดิมค่ะ เราก็มาดูแม่สูตรคูณว่า 7 คูณอะไรได้ 42 มาดูเลยมาท่องแม่สูตรคูณเลยนะคะ 7 0 0 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 แสดงข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบกี่ถุงคะ 6 ถุงนะคะเด็กๆ จะได้ 6 ถุงค่ะสำหรับวันนี้มิสก็ให้ยกตัวอย่าง 2 ตัวอย่างนะคะ ต่อไปเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ค่ะ แบบฝึกหัดคือเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบเลยนะคะ มีอยู่ 2 ข้อค่ะ ข้อ 1 และข้อ 2 นะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันแค่นี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะเด็กๆ